เรื่องย่อละครเรื่องรักซ่อนรส EP ที่ 24 ออกอากาศวันอังคารที่ 15 ตุลาคม 2567 เวลา 18 นาฬิกาทางช่อง 7 HD คุณตั้มรับบทโดยอ๊อฟ ชนะพล พยายามมาง้อและอยากจะบอกความในใจกับฟ้าใส แต่อธิปที่รับบทโดยอั๋น อัครพรรฒก็เข้ามาขวางไว้ตลอด พฤกษ์รับบทโดยเซินเจิ้น พสธร ไปหาชฎาฉัตรที่รับบทโดยเบล เลลาณีที่บ้าน เพื่อขอบคุณที่ชฎาฉัตรเป็นแรงบันดาลใจ ชฎาฉัตรซึ้งใจที่พฤกษ์รักและเป็นห่วงตนมาก ความทรงจำของย่าอรุณที่รับบทโดยตุ๊ก วิยะดา กลับมาจนระลึกถึงสูตรอาหารในวันวาน และฟื้นเมนูดั้งเดิมต่างๆ มากมายกลับมาได้ ทำให้เกิดเมนูอาหารใหม่ที่ชื่อว่า ระลึกรส ฟ้าใสทำอาหารสูตรระลึกรสให้กับคุณตั้มชิม แต่พรฤดีที่รับบทโดยแก้ม กวินตรา ก็หลอกให้คุณตั้มไปพบกับชฎาฉัตรและตัวเองมาชิมอาหารของฟ้าใสแทน ชฎาฉัตรเกิดเป็นลม คุณตั้มต้องรีบเข้าไปประคองและพาส่งโรงพยาบาล มีคนแอบถ่ายภาพทั้งคู่โอบกอดกันไปลงในโซเชียล ทำให้ทั้งฟ้าใสและพฤกษ์เข้าใจทั้งคู่ผิดว่าแอบคบกันอยู่ พฤกษ์แค้นที่ชฎาฉัตรยังไม่เลิกสนใจคุณตั้ม ฟ้าใสมาออกรายการทำอาหารเพื่อโปรโมทเมนูใหม่ของร้านเลิศรส นักข่าวมารุมสัมภาษณ์คุณตั้มกับฟ้าใสเรื่องคลิป ฟ้าใสกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ ติดตามรับชมรักซ่อนรสออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดี เวลา 18 นาฬิกาทางช่อง 7 HD